สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมา ไล่งัวอีกแล้วค่ะ เลี้ยงงัวค่ะ คลิปเลี้ยงงัว งัวดื้อค่ะมื้อนี้ทดลองเบิ่ง ว่างัวสิออกคอก ไปถึงออกรั้วออกจากรั้วเจ้าของในบ้านเนาะ ออกอีหลีค่ะ มีผู้เลี้ยงประจำมาอยู่น้องสาวเพิ่นมาอยู่ ไปเลยว่าพุ่นน่ะ <laughs> ได้บ่ได้บ่ลามเลยเด้ได้บ่ผูก ปรากฏว่าที่ไหนได้นะคะพุ่นน่ะ ออกมาหากินในหน้าเพิ่นพุ่นน่ะค่ะ พวกเพิ่นก็มีดอกหลายตัวพุ่นกองเฟืองก็มีมาค่ะตอนเฟือง ถ้าได้ ได้เก็บ กองฟาง ผักลากอยู่ มีหัวเจ้าของค่ะ กี่กี่ดื้อยี่นี่ค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ กับเด็กน้อยสองตัวค่ะ <laughs> มันน่าตีจริงๆเลยมาแสบตากันนะ หยายุ่น คือน่าจะของกับปากหลายด้วย แต่ว่ามัน สัญชาตญาณดื้อ ต้องไปปราบซะหน่อย ออกรัวซะหน่อย ถือตีแล้วเนี่ย ต้องถือตี อ่า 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 หูโตได้ค่ะหูโต หูโตได้ว่าเท่าไหร่นะ ออกมาได้จังไดเฮ้ย มานะเด็กๆมา น่าจะของกันหลายอยู่นะงานนะปะ ไป หากินแต่หน้าคนอื่นอ่ะ น้ำคุณนั่งมี มา เดี๋ยวถ้าเด็ก เด็กคนเชี่ย คนฟางเต็มเลย จะโดนแฉตียักเธอสีเศร้าปะเนี่ย ทดลองวันนี้เห็นผลเลยว่า หล่อนออกมาได้ทุกรู ช่องเล็กๆก็มาได้ เปล่าปิดร้านออกมาค่ะพี่สาวโทรไปบอก ไปไปไปจีไป ดื้อเรื่อยๆค่ะแม่นครบ ครบเดือนแล้ว จะขึ้นไปเก่านะคะหกเดือนนะคะนี่ไม่ได้สามเดือนนึง ว่า มันดื้อมาก พาลูกๆดื้อตาม มันไม่ให้สิออก สิออกบ้องไหนบัดเนี่ย สิออกมาช่องไหนฮะบัดเนี่ย ไปไป ปฏิจะเคลียร์ได้ปะเนี่ย ต้องโดนล่ามไอ้ตัวนี้ต้องโดนล่ามแล้วล่ะ จะไม่ปลานีแล้ว โอ้ย โคตรกับตกคันแท้ ตกคันนา แต่แมว ไป ที่แซ่บแซ่บเลยค่ะมากินด้วยหน้าเพิ่น ย่างบ่ให้เฮาหอดเด้บ่ให้เฮาทานเด้ เพราะฉะนั้นถึงปีนะ ไปเลย ไป ไปช่องไหนออกไปช่องนั้นแหละ จำได้แล้วจำได้เจ้าของออกมาช่องนี้ ไปไปไป ไป เข้าไปเลยมาจากไหนไปตรงนั้น ตรงนั้น ไหนล่ะ สองตัวเฮ้มา สองตัวน้อยค่ะ ดื้อ double หัวดื้อ double time ตามบัว ขี้ แข็งขี้เบะ เอ้ยเตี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 ้ย ทั้งตอนนี้ก็เตี้ยเตี้ยฮะ ไปเข้าไปเข้าไป เร็ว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  ไปไปไป ดื้อเลยตัว ไป ปึ๊ด เอา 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 ไป เข้าไป นี่รอดปึ๊ดค่ะ อืมอืมอืมตีกันนะตีนะ ตีนะตีนะตีนะ หยุด นี่ค่ะมันย้อนอยู่หมองนี่นะ โอ้แต่คนออกออกก็ได้นะ มันคือออกไงเอา เยอะมากเขาบอก มันต้องโดนล่ามละ โอ้ยหนอ ไปหายังมาล้อมแล้วบัดนี้ เหมือนมันล็อกไว้ นี่ค่ะ หาไม้มาเสริม เนี่ยมันตึงๆไอ้ลวดน้ำ แบบนี้ค่ะลวดแบบย่อนๆออกได้หมดละ เดี๋ยวไปหาใหม่ก่อน โอ้ยหนอ หนอหนอหนอเหนื่อยจังเลย มีเดี๋ยวพื้นที่เขานะคะไถกว้างอยู่เด้อ แล้วก็มีหญ้าเต็มอยู่นะ แต่หล่อนไม่ชอบ ได้ออกไปกินอยู่หน้าผู้อื่นตลอดเลย ตัวนี้ เราก็มีอาวุธมาด้วย แต่ทำไมไม่ไปลอง เฮ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ น้ำค่ะน้ำกัน น้ำง่วงอ่ะ เนี่ยน้ำมัน ไอ้น้อยมันกับบ้านต้องน้ำ ใหญ่ๆอ่ะ โอ้ยสเน็กโอ้ยงูงู ดูค่ะงูงูเห็นงูค่ะเดินเดินนะ โชคโชคโชค โอ้ยงูสิงตัวนี้ สิงใหญ่สิงใหญ่ สิงใหญ่สิงใหญ่ โอ้ เหนื่อยเลย ตกใจหมดเลย โอเค ตกกระจาย งูใหญ่ เอ้ยน้อย แค่นี้ก่อนนะคะ จะสิบนาทีแล้วนะดูกระเจี๊ยบต้นนี้แป๊บเดียว ว้ายเจองูใหญ่ค่ะ ไก่มาจากใส่เลยเยอะๆเลยนะ ดูนะคะ ไก่คนเดี๋ยวมาหากินเองเข้ามาเลย เห็นไหมคะไก่ใต้ต้นตะกบนะคอกหมูเก่านะคะ มีไก่ด้วย ว้าวว้าวว้าว อ๋อ ตกใจหมดเลยเจอ snake I see snake pass around here. อุ่นใจเลย <laughs> นี่อีกปะเนี่ย โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ช่วงนี้ตาม วัว ไล่งัวนะคะไล่งัว วัวดีออกออกจากคอก ออกจากหน้าเจ้าของ เอาสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ